สวัสดีค่ะมาตามสัญญานะคะในไลฟ์ที่ฉันบอกว่าเดี๋ยวจะเอาคลิปคำทำนายอะไรอะไรมาให้ฟังกันนะคะก็เดี๋ยวไปฟังกันนะคะดิฉันแนะนำนิดนึงว่าลองฟังเฉพาะบางคำบางอย่างที่ทำให้เราต้องลองเอ๊ะหลายรอบมากค่ะ
บริสุทธิ์สนิท ก็คือดวงเนี่ยมีพลังของดาวมฤตยู ดาวอังคารในเรือนพฤติกรรม บ่งถึงความตัดสินใจแบบฉับพลัน บางครั้งพลั้งโดยไม่คิด ไม่ใช่ดวงชะตาที่นิ่งเงียบ เป็นคนพูดตรงกล้าเผชิญหน้า อาจทำให้ดูมีพิรุธโดยไม่ได้ตั้งใจ สรุปจากดวงชะตานะครับ ลุงพลมีแนวโน้มที่ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดโดยตรง แต่
ค่ะจริงๆตรงนี้เป็นเอ๊ะหนึ่งหรือจะเป็น หนึ่งสองก็ได้นะคะในต้นวรรคเนี่ยมีการพูดทำนองว่าตามเนื้อดวงพื้นดวงเนี่ย จะไม่สามารถเป็นผู้บริสุทธิ์ได้อย่าง 100% ความหมายอันนี้ถ้าตีไปในเรื่องคดีคือถ้าจะมีการยกฟ้อง ก็จะไม่ใช่ยกฟ้องอย่างบริสุทธิ์ไร้มลทินแต่จะยกฟ้องเพราะประโยชน์แห่งความสงสัยเพราะฉะนั้นก็คือเทาๆจะไม่เป็นสีขาวนะคะเอะที่สองก็คือตามเนื้อดวงเนี่ย ไม่อาจจะไม่ใช่ผู้ที่กระทำผิด โดยตรง คือยังไงก็เป็นผู้กระทำผิดแต่จะเป็นการกระทำผิดโดยอ้อม การกระทำผิดโดยอ้อมคืออะไรรู้ไหมคะ ประมาท ไม่ได้ตั้งใจจะขับรถชนแต่ประมาท ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแต่ประมาท นั่นแหละค่ะนี่คือผู้กระทำผิดโดยอ้อม เพราะฉะนั้นหมอดูคนเนี้ย ถ้าจะฟังให้ดีๆเดี๋ยวฟังตลอดแล้วจะต้องสงสัยว่าตกลงเนี่ยจะ ทำนายให้ไอ้พวยรอดหรือไอ้พวยไม่รอดแต่อย่าลืมว่าคนที่เอาคลิปนี้มาคือนายนักรบออนไลน์นายนักรบออนไลน์นี่เป็นสมุนที่ไอ้พวยไม่เคยสนใจไม่เคยเหลียวแลเป็น เรียกว่า หลานข้างเมียของญาติห่างๆของพี่เขย เมียน้อยว่างั้นเถอะคือห่างมากไอ้พวยไม่เคยได้สนใจไม่มีตัวตนอยู่ในสายตาอะไรของไอ้พวยเลยนะคะเขาอุตส่าห์เอาคลิปนี้มาเพื่อจะปลุกปั่นให้กำลังใจว่าดวงไอ้พวยมันน่าจะรอดแต่ถ้าฟังดีๆเนี่ย แค่วรรคนิดเดียวเนี่ยเอ๊ะสองเอ๊ะแล้วนะคะ
ดวงถูกเจ้ากรรมนายเวรนำพาเข้าไปเกี่ยวข้อง กับสถานการณ์ที่ตนเองไม่ได้ตั้งใจ ก็จึงทำให้ถูกเข้าใจผิด ถูกสงสัย หรือถูกดึงเข้าคดีของผู้อื่น
เอ๊ะสองเห็นไหมคะ สถานการณ์ที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจ เลยทำให้ถูกสงสัยถูกดึงเข้าคดีของผู้อื่น แต่คดีเนี้ย ถ้าบอกว่าคดีของผู้อื่นผู้อื่นคนไหนคือคดีน้องชมพู่ และจะมีคำพูดอีกหลายคำที่น่าเอะค่ะ
และสุดท้ายเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่รับภาระในการพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักมาก อันนี้คือดวง ตามดวงเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกใส่ร้ายได้ไหม จากดวงชะตามีแนวโน้มว่าไม่ได้ตั้งใจทำหรืออาจจะไม่ใช่ผู้กระทำหลัก
พ่อหมอคะพ่อหมอดูอย่างนี้ไอ้พวยซวยสิคะตามดวงคือไม่ได้ตั้งใจทำเพราะเหตุนี้มันเจอ20ปีก็ศาลไม่ได้บอกว่ามันตั้งใจจะทำแต่มันประมาทถึงเจอไป20ปีพื้นดวงก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจทำก็คือประมาทนั่นไง หรือไม่ใช่ผู้กระทำหลัก คือฟังโดยรวมแล้วยังไงคดีนี้ไอ้พวยผิดแน่แต่ไม่ได้ตั้งใจหรืออาจจะแค่ร่วมมือกับคนอื่น คือยังไงก็ต้องผิดมีส่วนร่วมในคดีนี้ ในการกระทำผิดเนี้ยแต่ไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่ได้ทำคนเดียว พูดกี่เอะกี่วักเนี่ยนะคะไอ้พวยก็ผิดไอ้พวยก็ทำน้องชมพู่จริงๆ
แต่มีกรรมเก่าทำให้ชีวิตต้องรับเคราะห์แทนหรือรับผิดชอบสิ่งที่ไม่ได้ทำทั้งหมด
รับผิดชอบสิ่งที่ไม่ได้ทำทั้งหมดแปลว่าทำบางส่วน สิ่งไหนไม่ได้ทำทั้งหมดนะคะหมายถึงอะไรสำหรับส่วนตัวดิฉันอย่างที่บอกนะคะเด็กมีร่องรอยของการเดินใช้เท้าอย่างสมบุกสมบันมีรอยหญ้าบาดนั่นก็คือว่าการขึ้นไปอยู่ บนภูตรงนั้นเนี่ยไอ้พวยไม่ได้เป็นคนทำเองทั้งหมด น้องชมพู่น่าจะได้ดันด้นเองในช่วงหนึ่งตามข่าวตาม สืบอะไรสักอย่างที่ดิฉันเคยเอาคลิปมา เล่าให้ฟังว่าตำรวจเนี่ยเล่ากับนักข่าวอย่างนี้เชื่อว่า เด็กสลบไอ้พวยเอาไปซ่อนแล้วเด็กฟื้นขึ้นมาแล้วก็เลยดันด้นไปไอ้พวยตามเจออีกทีหนึ่งก็เลยเอาไปวางไว้ ทิ้งให้ตายนั่นแหละค่ะ นั่นก็คือไอ้พวยไม่ได้ทำเองทั้งหมดไม่ได้อุ้มน้องขึ้นเขาเองทั้งหมด แต่อุ้มแค่ส่วนหนึ่ง ร่องรอยของเด็กจึงมีร่องรอยของการเดินหมอคนนี้แม่นนะคะ กี่เอะกี่วักเนี่ยก็ไอ้พวยต้องมีส่วนทำอย่างแน่นอน โดยเฉพาะในจุดพังเผลอไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นไม่ได้ตั้งใจ ไม่รู้ว่ามีใครมีความเชื่อเหมือนดิฉันไหมคะแต่ว่าทางสืบแต่ดูเหมือนจะไม่เชื่ออย่างนั้นแต่ดิฉันเชื่อว่า เด็กในช่วงต้นเนี่ยไม่ได้มีใครพาออกมาไม่ได้มีใครลักพาอะไรลงมาหรอกค่ะเด็กน่าจะเดินเล่นอะไรอย่างนี้เองจากนั้นหลง ตรงนี้แหละคือไอ้พวยไม่ได้มีความตั้งใจที่จะไปเอาออกมาแต่เจอแล้วแทนที่จะเอาไปคืนกลับไปพลั้งมือแล้วเลยตกบันไดพลอยกระโจน อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของดิฉันนะคะ ดิฉันมองคดีอย่างนี้ แล้วมันไปตรงกับเห็นไหมคะ ที่คนนี้เขาพูด ดิฉันเชื่ออย่างนี้มาตั้งแต่ต้นว่าไม่ได้มีความตั้งใจที่จะไป เอามาไปอะไรยังไงมาแต่ แทนที่ เจอแล้วจะทำในสิ่งที่ถูกต้องกับทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ได้ตั้งใจแต่พลั้งมือ
ซึ่งดวงของนายชัยพลเอง ก็จะต้องเป็นผู้พิสูจน์ว่าในวันข้างหน้าเนี่ย ฟ้าจะช่วยคนถูกกล่าวหา หรือจะพิพากษาลงโทษให้เป็นผู้กระทำความผิด คราวนี้เราจะลองมาวิเคราะห์ว่าชั้นอุทธรณ์ที่จะตัดสินในวันที่ 13 สิงหา 2568 นี้เนี่ยตามดวงเนี่ยมีโอกาสยกฟ้องไหมหรือมีโอกาสที่จะติดคุก โดยเราจะพิจารณาจากดวงชะตาเดิมคือพื้นดวงของลุงพลหรือนายชัยพลนะครับ แล้วก็วัยจรก็คือในขณะที่มีอายุ 49 ปี แล้วก็ดูการโคจรของดาวใหญ่เช่น ดาวเสาร์ดาวราหู ดาวพฤหัสดาวมฤตยู และก็ดวงจรในวันตัดสิน โดยวันตัดสินก็จะตรงกับวันอังคารขึ้น 10 ค่ำเดือน 9 ปีมะเส็ง เป็นวันพฤหัสเสวยอำนาจ ดวงดาวจรมีความเปลี่ยนแปลงสำคัญหลายจุด วิเคราะห์จังหวะดาวสำคัญต่างๆที่ส่งผลต่อดวงชะตาณวันที่ 13 นะครับ ก็จะมีดาวพฤหัสโคจรเกณฑ์กลับเข้าเรือนลาภ ผลต่อดวงชะตาก็คือมีโอกาสพ้นเคราะห์เริ่มแสดงผล แล้วก็ดูดาวเสาร์ยังโคจรในภพศัตรู ยังมีแรงต้านจากระบบอำนาจและก็กฎหมาย แล้วก็มี
ค่ะ หลังจากนั้นหมอดูท่านนี้ก็บลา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 มาเรื่อยๆนะคะ ได้พูดถึงเรื่องในวันที่ 13 อาจจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ก็เหมือนกับทุกคนที่คือ มันก็อาจจะมีการออกหัวได้ออกก้อยได้อะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าแต่จะอาจจะมีอะไรพลิกผันที่ มีดวงที่จะมีอะไรที่ทำให้เกิดเหมือนกับช็อกพลิกผัน มีเรื่องอะไรที่มันกลับขั้ว เรื่องกลับขั้วมันจะมีอยู่2อย่างค่ะ 1ยกฟ้อง 2 288 เพราะฉะนั้นโอกาส 288 มันก็มีโอกาสยกฟ้องมันก็มีนะคะ แล้วสุดท้ายเขาระบุว่าโอกาสที่จะยืนตามชั้นต้นประมาณ 30% โอกาสที่จะยกฟ้อง 25% อีก 45% ก็คือ ได้รับโทษน้อยลง เพราะโทษจะมากขึ้นไม่ได้แล้วนะคะ ถ้ายืนตามชั้นต้น โทษจะ น้อยลง แล้วก็อาจจะได้รอลงอาญา ดิฉันว่าคดีฆ่าคนตายดิฉันไม่เห็นเคย ใครเคยได้รับโทษแล้วก็รอลงอาญารอให้มันไปฆ่าเด็กคนใหม่แล้วค่อยลงอาญาเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่น่าเป็นไปได้แต่ในความเห็นของหมอโดยรวมก็คือว่ามีเอ๊ะเยอะมากในสิ่งที่พูดมาก็คือไอ้พวยมีส่วนทำผิดแต่ไม่น่าจะผิดคนเดียวและไม่น่าจะเจตนาโหดร้ายโหดเหี้ยมตั้งใจทำแต่เป็นการพลั้งเผลอนั่นก็คือตรงกับ อุบัติเหตุนะคะ และโอกาสที่จะติดคุกเนี่ยมีอยู่คือ20ปีหรือน้อยกว่านั้นมีอยู่ถึง 75% โอกาสที่จะ ยกฟ้อง 25% แต่เขาลืมโอกาสอันนึงไป โอกาสที่จะเจอ288นะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะยกฟ้องถ้า25ดิฉันมองอย่างนี้ค่ะ โอกาสที่จะเจอ288เนี่ย 15% ยกฟ้องอาจจะให้แค่ 10% ขึ้นอยู่กับว่าจะร้อยเรียงอะไรกันได้ชัดเจนแค่ไหนอย่าลืมว่าฝั่งโจทก์ อุทธรณ์อย่างเดียวเอา288แต่ฝั่งจำเลยต้องอุทธรณ์ทุกจุด แล้วไม่ได้วางอาวุธไว้เลย ค่ะนี่เป็นคำทำนายซึ่ง ฝั่ง FC ผู้ซื่อสัตย์ของไอ้พวยอย่างเทวดานักรบออนไลน์เอามาให้ฟังกันถึงขนาดที่ FC ของไอ้พวยเองบ่นว่าฟังถึงตอนท้ายยังไงก็ติดคุกกูไม่ฟังดีกว่า <laughs> ถ้าฟังดีๆจะเห็นว่าทุกจุดคือไม่ได้พูดเลยว่าไอ้พวย ไม่น่าจะได้ทำ แต่ทำโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่ได้ทำคนเดียว มีคนอื่นร่วมทำด้วยตามที่ดิฉันอธิบายมันไม่ได้เอาน้องชมพู่จากข้างล่างขึ้นไปวางไว้คนเดียวแต่น้องชมพู่ น่าจะต้องได้เดินขึ้นไปเองใน ช่วงหนึ่งระดับหนึ่งจากริ้วรอยที่เกิดที่ทิ้งอยู่บน ร่างกายของเธอ ฟังแล้ววิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองค่ะว่าไอ้พวยจะเปิงใจไหมกับบทความวิเคราะห์คดีอันนี้ที่นักรบออนไลน์เอามา ตกลงคือเอามาเนี่ยเป็นกำลังใจหรือทำให้ใจห่อเหี่ยว อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำไมนักรบออนไลน์อยู่มานานถึงไม่เข้าตากรรมการสักทีหนึ่ง